สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ ในวันที่คนออกจากกรุงเทพไปกันแล้ว ถนนก็จะโล่งๆกันหน่อยนะ วันนี้เปลี่ยนจุดยึดกล้องนะมาใช้ ของตัว Ulanzi จี พี สิบหก มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นตัวยึดกับหน้าอกนะเป็นแม่เหล็กนะครับ ได้มุมภาพดีๆแล้วก็ถอดเข้าออกง่ายนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพโชว์ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ผมว่าอันนี้เจ๋งมากเลย ทำออกมาคล้ายๆกับตัว Insta สามหกศูนย์ Go สอง หรือว่าตัว Go แรก คือดีเลยอ่ะยึดติดแล้วก็ mounting ด้วยแม่เหล็กแรงยึดเยอะมากนะ ยึดซะจนกระทั่งมือผมแม่งโดนบีบอ่ะ พอเลือดไปเลยเจ็บนิ้วไปเลยเพราะว่าโดนบีบไม่ระวังไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ วันนี้มาคุยเรื่อง รถที่ผมจะรอรับอะครับ Niu N MQI จี ที Evo ตอนแรกเนี่ย จะได้รับหลังสงกรานต์นะครับตามกฎตามกำหนดการเดิมนะ แต่ว่าหลังจากจีนมีการประกาศล็อกดาวน์นะที่เซี่ยงไฮ้เพราะว่า โรงงานผลิตของ Niu อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ผมก็กลัวๆอยู่ว่าเออมันจะล็อกดาวน์แล้วสุดท้ายก็ล็อกดาวน์จริงๆ ตอนแรกเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาล็อกดาวน์อยู่ครึ่งเมือง นะเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองหลวงนะ ล็อกดาวน์อยู่ครึ่งเมืองแล้วปรากฏว่าจำนวนผู้ติดโควิดอ่ะมันไม่ลดลงไง มันยังคงเพิ่มขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักพัน จนกระทั่งเป็นหลักหมื่น เซี่ยงไฮ้ก็เลยประกาศล็อกดาวน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครได้ออกไปไหนอ่ะ ก็คือล็อกดาวน์ทั้งเมืองเลย ก็ กลายเป็นตอนนี้รถที่จะส่งมอบก็เลยต้องรอครับ ยาวไปอ่ะไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะ ผมว่าไปพฤษภาแน่ๆ เพราะเดิมผมจะได้ช่วง หลังสงกรานต์ใช่ไหมเพราะว่าเรือเขาก็ออกมาจาก จากท่าเรือใช่ไหมแล้วก็ผมก็รอรับประมาณนั้น แต่ว่าเนี่ยล็อกดาวน์ไปแล้วโอ้ย เหนื่อยใจเลย เจ็บปวดกว่าคือที่รู้คือ รถอ่ะขนเข้าตู้คอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้ว <laughs> เออถ้ามีเรือออกมาสักลำหนึ่งนะ จำเลย ขอให้เป็นแบบนั้นครับ เซียนอยากจะเสียตังค์มากแล้ว <laughs> ขอให้เรือออกมาสักลำหนึ่งขนในตู้คอนเทนเนอร์มา ผมจะได้รถหลังสงกรานต์พอดีนะแต่ถ้าไม่เนี่ยผมว่านู่นพฤษภา พฤษภาผมว่าพฤษภาอาจจะต้นเดือนหรือปลายเดือนด้วยมั้ง เพราะว่าผมเห็นเนี่ยใน Shopee ที่ผมสั่งของไปเนี่ย เอ่อ ซื้อไป วันที่ยี่สิบกว่าเดือนเมษายนนะครับ กำหนดการรับของผมใน Shopee เนี่ยที่มาจากจีนนะ รับของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับโอ้โหเป็นไง โคตรนานเลยอ่ะ รู้เลยว่าปัญหามาจากโควิดที่เขาปิดเมืองกันอยู่ตอนนี้ล็อกดาวน์ ตอนนี้รายการว่ามันก็ไปทุกวงการนะไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ส่งมาจากจีนนะ พวกข้าวของที่มาจากจีนเนี่ย ก็ ช้าหมดเลยครับ ในแวดวงมือถือเท่าที่ผมรู้ว่าพวกอ c เซสซอรี่พวก เอ่อซีเคียวอะไรพวกนี้ก็ช้าหมดครับ ของติดอยู่ที่ท่าเรือไปไหนไม่ได้นะ โรงงานก็ปิด จบเลย ตอนนี้เซี่ยงไฮ้ก็ติดเป็นหมื่นวันหนึ่ง ภาวนาให้มันลดลงเร็วๆเนี่ยโอ้โหผมไม่เคยคิดจะภาวนาโควิดให้ลดลงเร็วเท่าเขานี้มาก่อนเลย อยากได้รถแล้วอะ รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ เห็นเมืองนอกเขา test กันเราก็อยากได้แล้วอะ แต่ว่าในเมืองนอกที่ผมเห็นก็ มี test กันอยู่ยังไม่กี่คนนะผมเข้าใจว่าน่าจะเจอปัญหาเดียวกัน ก็เลยส่งมอบรถกันได้ไม่ค่อยเยอะครับน้อยน้อยเลยแหละ ผมไม่รู้ว่ามีผลกระทบอะไรกับตัว เอ็น คิว ไอ จี ที Sport หรือว่า โกวา สาม ที่เพื่อนๆรอกันด้วยไหมนะเพราะว่า มันก็เป็น โรงงานที่อยู่เซี่ยงไฮ้เหมือนกันไง ก็มีโอกาสที่มันจะล่าช้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เข้าใจได้นะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ปัญหามันเกิดแล้วอ่ะ ไม่มีใครอยากให้เกิด อันนี้ก็ได้ยินพวกเสียง ambient sound ที่ผมบอกนะครับ GoPro Hero สิบ Black ต่อกับ Media Mod แล้วก็รับเสียงที่ไมโครโฟนด้านหลัง จะได้เก็บเสียงพวก ambient พวก เสียงเครื่องยนต์เสียงท่อเสียงลมอะไรเงี้ยจะได้ไม่เงียบไม่งั้นแบบโอ้โหมันเงียบเป็น เหมือนเป็นหนังใบ้อะ มันเงียบเกิน พอเก็บเก็บเสียงด้วยไมไมโครโฟนไร้สายใช่ไหมแล้วก็เอาไว้ในหมวก ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเงียบเกินเหมือนหนังใบ้ ผมว่าแบบนี้ดีกว่า แล้วยิ่งมาติดตรงหน้าอกด้วย กันสั่น ก็น่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าความสั่นสะเทือนของมอเตอร์ไซค์มันจะส่งมาถึงตัวตัวกล้องน้อยเพราะว่า GoPro เนี่ยบางคนก็บอกว่า โอ้ยกันสั่นมันเท่มันดี ทำไมที่ถ่ายวิดีโอออกมาล่าสุดในคลิปที่ผมเอาไป เอาตัว Super Soco ที ซี Max ไปอะไป test อะแล้วมันสั่นขนาดนั้นคนก็คิดว่าผมใช้กล้องอะไรวะทำไมห่วยจัง ผมบอกก่อนนะหน้าที่เห็นอยู่ใน GoPro Hero สิบ Black นะครับ ไม่มี Action Cam ตัวไหนที่มันดีไปกว่านี้อีกแล้วนะในปัจจุบันเนี่ย อย่างที่ผมบอกครับ พวกกล้อง Action Cam เนี่ยมันไม่ได้มีระบบกันสั่นที่เป็นฮาร์ดแวร์มันใช้ซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์คือการ crop ภาพ การ crop ภาพเนี่ยมันใช้ซอฟต์แวร์แล้วก็จะมีการอ้างอิงในตำแหน่งตัวภาพ ที่อยู่ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่สภาวะแสงดีๆเนี่ย ระบบ crop ภาพหรือที่เรียกว่า อี ไอ เอส นะครับ Electronic Image Stabilization เนี่ย มันจะกันสั่นได้ดีครับถึงดีมากเลยแหละ แต่พอแสงน้อยเนี่ย มันจะไม่ตอบโจทย์เรื่องนี้แล้วเพราะมันกำหนดจุดอ้างอิงไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นภาพสั่นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละจะมาตอบโจทย์อย่างหนึ่งของตัวกันสั่นที่เป็นฮาร์ดแวร์ นะครับอย่างพวกไม้ gimbal อ่าอย่างเงี้ยตอบโจทย์ แต่ว่ามันก็ใหญ่ไปใช่ไหมมาขี่มอเตอร์ไซค์ใส่ไม้ gimbal มันก็มีพวก ดี เจ ไอ Osmo Pocket หนึ่ง ดี เจ ไอ Pocket สองอ่ะอันนี้ตอบโจทย์แล้ว กันสั่นมันก็จะดีมากแม้กระทั่งแสงน้อยเนี่ยมันก็ไม่ส่งผลเพราะว่ามันเป็นกันสั่นโดยฮาร์ดแวร์นั่นเอง นะครับเพียงแต่ว่ากันสั่นโดยฮาร์ดแวร์แบบนี้มันจะแบบ adventure มากไม่ค่อยได้ มันจะไม่เหมือนพวก Action Cam อ่ะ Action Cam มันไม่มีส่วน movement ที่เป็นตัวเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะให้เขาเรียกอะไรความ ความมั่นคงแข็งแรงกับตัว ระบบดีกว่ากันสั่นที่เป็น gimbal นะครับ แต่ก็ต้องแลกกันอะมีดีมีเสียนะไม่รู้จะพูดยังไง มันก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่า ผมก็เลยต้องมีทั้งสองอันไง <laughs> สงสัยที่ถ้าช่วงที่แสงน้อยๆก็อาจจะต้องใช้ gimbal นะครับแสงมากๆก็ GoPro ไป ไม่มีปัญหา แต่พอเอา GoPro มายึดกับตัวหน้าอกแบบนี้ผมว่ากันสั่นมันก็น่าจะช่วยได้เยอะนะสำหรับ ตอนที่ถ่ายแค่ถ่ายที่แสงน้อยๆอ่ะ จะบอกว่าไม่ติดก็ติดเว้ย <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เพื่อนๆมาลอง test ตัวกล้องให้ดูแล้วก็บ่นๆครับเรื่อง ของรถที่คงต้องรอเลื่อนระยะเวลาการรับรถออกไปนะ เสียดายอันนี้เข้าใจนะมันเป็นเหตุแบบ จำเป็นจริงๆไม่รู้จะทำยังไงอะนะ โควิด มันทำอะไรไม่ได้อะ ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือไม่ก็หวังว่าจะมีเรือสักลำออกมาครับจะได้ขนเอา ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นั้นมาให้ผม <laughs> อยากได้เต็มแก่แล้วเนี่ย ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆยังไงเหมือนเดิมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีอัปเดตคลิปนะครับ อยากให้ลองรถอะไรก็คอมเมนต์บอกมานะครับแล้วก็ ช่วยเป็นแรงสนับสนุนผมด้วยนะเพราะว่าบางผู้ผลิตเขาก็ ไม่สนใจอ่ะผมดิวไปแล้วเขาก็เฉยอ่ะนะอย่างที่บอกนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยาก test นะอยากแต่เขาไม่ให้ก็ ก็คงทำอะไรมากไม่ได้ครับก็ได้ประมาณนั้น ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ตามชม EasyEasy หกสามเก้าห้านะครับสวัสดีครับ